ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสมารับรางวัล ครับรางวัลปีเบอร์วอร์ดรางวป็นรางวัลชิ้นแรกของพวกเราทั้งสองใชเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนครับขอบคุณทั้งสท่านพี่พี่เอฟซีด้วยนะครับถ้าไม่มีพี่เอฟซีพวกเราก็คงไม่ได้มีวันนี้แล้วก็ไม่ได้มายืนอยู่เวทีตรงนี้เลยแล้วทีนี้จะทายสิ่ที่อาซิับเงินพิ้งค์นะฮะพค์เมมเบคร์ทายเลยครับเซียวทั้งสองท่านเลยทำสวยทั้งหล่อเลยขออนุญาตแนะนำแบรนด์ก่อนแล้วก็แนะนำแบรนด์ก่อนเลยครับสวัสดีครับลูกว่าประสบ ประสบความสาเร็จเกินคาดของนุกนะที่นุกตั้งไว้มันไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนี้ไม่ได้มาขนาดนี้แต่ตอนนี้คือเกินคาดในชีวิตนุกจริงๆเลยขอบคุณนุกมากลงไปละลงไปก็เกินคาดเกินคาดของชีวิตมากครับจากพนักง,งานหน้าคอมแลนนี้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาปกติแล้วมีไฟสองหน้ามีพี่ๆทุกคนมีทุกคนให้กําลังใจกันครับไปครับตอนนี้มี่งานด้วยกันอะไรกั มีผลงานเพลงคู่อีกครับเพลงคู่ครับใช่ครับเป็นผลงานเพลงที่ตอบแทนพี่ๆ FC ครับตอบแทนความรักอันนี้คืออันนี้คือตั้งใจจะมอบให้กับพี่เอฟเลยผลงานเพลงนี้แล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นหนังเนาะใช่ครับอ่าเป็นหนังเป็นหนังเล่นได้เล่นควนด้วยแต่ดีมันดำมากมันยาวมากแล้วก็มาเจออะไรขนาดไหนครับก็ก็กระทบอยู่ครับ ยังไงทั้งสิ่งเราเจอกระแสลรามากนักนะครับก็ส่วนมากส่วนมากเรื่องที่กระทบก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องที่มันจบไปแล้วอะครับพี่ก็มันมันถือว่าเป็นเรื่องอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ครับก็เอาไว้เป็นเรื่องอดีตดีกว่านะคตัวกเองเพราะท่านิดโดนหนักพอสมควรใช่หครับใช่ใช่ครับก็เหมือนเหมือนกับที่ปายพูดครับตอนนี้ก็ก็น่าก็น่าจะจบแล้วแล้วก็อยากจะ เอาง่ายเอาให้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องออดีตดีกว่าเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้นุกก็มีความสุขกับการทํางานแล้วก็มีความสุขกับไปไปโอริโอที่ได้ทํางานด้วยกันแล้วก็ตอนนี้นุกก็ฟิกเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการทํางานมากกว่าอย่างที่มันแยนไปใี้กันมาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณคิดยังไงก็มันเป็นมันเป็นในส่วนของไม่เป็นในส่วนของอดีตนั่นแหละใช่ครับเรื่องของ อย่างตัวน fate, hing, pues mm ุกเองเจ้าผ่านกับดราม่าต่างๆมาได้ย uh, ังไงครับก็พ oh ี่ๆล้วนๆเลยครับพี่ๆเอฟซีล้วนๆเลยคือกําลังใจจากพี่ๆเอฟซีดีมากแล้วก็กําลังใจจากพี่สิงห์ด้วยพี่อ่อนด้วยค่ายซีนมิวสิกทุกๆคนเลยแล้วก็รวมถึงพ่อกับแม่นุกด้วยแล้วก็ในตัวป้ายด้วยก็มีแบบแฟนคลับงทุกมว่าเราไม่ได้เป็นผู้จริงๆเป็นโลกอะไรอย่างี้เราเ่อีก็พี่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นคู่จริงๆเป็นคู่จริงโลก แต่จริงๆแล้วนุกกับปลายอะ่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปดูนะนุกกับปลายก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้ตลอดครับผมแล้วก็ปลายก็ปลายก็ไม่เคยไปประกาศาว่าเป็นแฟนนุกเลยนะครับผมเราเราก็เป็น,เ,เ,ปนเอาตรงอ่ะเราเราเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแฟนเป็นมากกว่าทุกอย่างเลยคือใช้ใช้คําว่าเพื่อนดีกว่าอ่าขนาไหนกันแน่จะเป็นมากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับเป็นจากแฟนแฟนแล้วก็เพื่อนแล้วก็ตรงกลางคือเพื่อนอ่าเราเราเป็นทุกอย่างให้กันลวกันแล้วก็พวกเราก็มีความสุขส่วน ส่วนบางบางคนเขาถามว่าในอนาคตจะเราเราอาจเราเรามีโอกาสจะเป็นแฟนกันไหมมีโอกาสจะได้รักกันไหมก็นุกเป็นเรื่องของาเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านุกขอตอบว่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเราเราเริ่มต้นมาด้วยการเป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนในแสนดี่านทุกช่วงเวลามาด้วยกันครับมันก็เลยทําให้เรารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเรื่องความรักความสุขนะครก่างแรกเ็นอเมาาชาให้เราไปตกในการต่อกระแสแบบไปซัดกันทำต่อไปเลยอย่างนี้เรา จริงแล้วนุกนุกก็นุกก็ขอโทษไปแล้วนุกนุกก็โพส์ขอโทษทางทางนั้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็นุกก็คิดว่ามันมันก็คงจะจบแล้วแหละนุก็เลยเอาเป็นเป็นเรื่องขออดีตดทีกว่าครับจบแล้วล้วมีกกาาาารจจะะป่่อยคิดดสนํ อันนี้คือใครกันดิัดกว่าเหมือนการขับขี่นะเวลานางสาวนัทสัตย์กดนะแล้วนางสาวเวลาก็บอกว่าจะมีเวาจะมีคนโดนปล่อยคลิปที่แบบไม่กดไปปรับ่นกบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอีกอันนี้นุ้มไม่ทราบครับอันนี้นุ้มไม่ทราบเหมือนกันจริงๆริเขาได้บอกแฟนคลับอะไรเลยตอนนั้นเลยใช่ไหมให้เขาหรือไม่ให้เขามายุ่งกับทางเราก็มีทางมีทางต้นสังกัดครับมีทางปีทางพี่สิงห์แล้วก็พี่ออนก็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 บอกทางแฟนคลับอยู่ว่า ก็มันเรื่องมันจบไปแล้วเรื่องเรื่องมันจบไปแล้วก็ขอให้ขอให้ทางทั้งสองคนน่ะได้ทํางานทํางานที่เรารักดีกว่าก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งสองคนดีกว่าอย่างตัวเราเองมีการจัดการทับแฟนเป็นยังไงบ้างครับหรือไปทีที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ เหมือนพี่พี่แฟนลับก็เหมือนครอบครัวของพวกเราครับเราเ,เราอยู่กัน<ช>ด,ด้วยความรักเราเราถ้าอะไรที่มันจบคูณเสียกับตัวศิลป,ปินหรือว่าพี่พี่แฟนลับเองเขาก็จะเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าคร<ช>ับใ,<ช>ใช่ครับแต่อย่างตอนนี้นนนนเขามีแผนงแล้วเป็นคู่กัน ก็ในธรรมดาที่ไปเป็นทอมมาก็ต้องมีผ่านเป็นแฟนผู้หญิงมาด้วยครับแต่ก็คือเลิกกันแปนก่อนที่จะมาทำเพลงใช่ครับก็อยู่อยู่เป็นสดๆมาด้วยกันก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะครับเรากลัวไหมครับหลังจากที่เกิดีการมีการแชร์เกิดขึ้นอีกในในตัวนุ๊กก็คงจะไม่แล้วละครัคงจะไม่แล้วแหละก็ ของนุ่นก็ผ่านมาแล้วแหละอย่างต่อไปนะครับของอก็ไม่ครับก็มันเป็นเรื่องของอดีตที่เราที่มันผ่านไปแล้วครับใช่เพราะว่าในเรื่องของนักกเราก็ยังไม่มีไม่มีอะไรครับแล้วก็เป็นมิตรภาพเพื่อนที่ดีเรื่องของอดีตที่เราเคยทำมามันก็คงจะกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะทาวันข้างหน้าให้ให้ดีแล้วก็แล้วก็เอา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 ในส่วนที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วก็เอามาเป็นเตือนใจเราดีกว่า กลไหมว่าตอนนี้ถ้าทำเพลงหรือจีนอะไรแบบขับมันจะแบบความเสี่ยงหรือว่ากีฬาจะน้อยลงลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่กลัวครับเพราะว่านึกว่าปัจจุบันเนี้ยนุกกระปายไม่ไม่ใช่แค่ปัจจุบันนี้หรอกตั้งตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้หรือว่าตั้งแต่เริ่มเลยคือนุกกระไปายไม่ได้เฟกเวลาขึ้นเวทีนุกกระปายก็ก็ เป็นธรรมชาติตลอด่ใช่ครับใช่ลุกลูกก็ไปมันธรรมชาตินะเวลาเล่นอะไรบนเวทีก็จะพูดไม่มีสคริปต์พูดพูดออกจากใจตลอดก็นอนามเราไม่สามารถมีใครได้ก็มันต้องขึ้นอยู่กับอนาคตเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอนาคตนุกอาจจะเป็นลุกกับไปอาจจะเป็นแฟนกัน อนาคตกกลับไปอาจจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหรือหรือไม่ก็ต่างคนต่างแยกไปมีครอบครัวอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะรอนาคตดีกว่าแต่ตอนนี้อาจะะนเพื่อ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 นครับใช่เอาเป็นเพื่อนนนอ่่ะหาใมยเลยเปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่บุญกันอ่าเป็นคู่บุญคู่บุญครับตอนนี้ที่ทุกวันนี้พันต่ากว่าเป็นกระแสแนวว่ามันน้ำมันลอยเลยก็ อะไรนะพี่กระแสลงไม่จัดกระแส大妈ที่เกิดขึให้ตัวเองเป็นขับก็เลยลงไมก็ใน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 มุมความคิดของนุกเนาะก็ก็มีก็มีรถครับเพราะว่าแต่แต่ว่านุกนุกก็เข้าใจในในในความคิดของพี่ๆในความรู้สึกของพี่แต่ละคนนะครับเพราะว่าก็เราคิดไม่เหมือนกันเนาะก็แต่นุกก็ยอมรับและก็ยินดีกับความคิดของพี่ๆแต่ละคนครับครับเรื่องงานเพลงยังมั่นใจในการร้องเพลงอยู่ไหมครั ตอนนี้ค่ะตอนนี้ก็กําลังฝึกฝนเรียนรู้ไปครับตอนนี้เขาเรียนเขาเรียนครับเขาเรียนร้องเพลงไปเรื่อยๆครับว่าต้องพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราได้ก้าวเข้ามาในจุดจุดนี้แล้วก็จะทําให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับใช่คคับคือเราเป็นยังไง่อาทีปขึ้นเวทีแล้วก็คนมองว่าเอ้านี่คือการร้องเพลงเหรออ่คือต้องบอกก่อนว่าไปไปไปโอเลโอเขาเขาก้าวมาจากการเป็นพนักงานซึ่งเขาไม่เคยร้องเพลงเขาใช่ครับเขาไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนเขา เลือกที่จะฟังอย่างเดียวแต่ก่อนนะแล้วปัจจุบันนี้คือในในในมุมมองนุกในสายตานุกนุกว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากและปัจจุบันนี้เขาก็มุ่งมั่นในการในการซ้อมร้องเพลงในการมีครูด้วยคือก็นุกว่าในอนาคตปายก็น่าจะเก่งขึ้นนะอย่างคอมพิวเคับวิชาต่างๆตัวปายเองมีน้อยแล้วก็มีน้อยใจไหมครับก็ก็บางทีเราก็อาจจะมีน้อยใจบ้างแต่ก็เราก็ต้องพัฒนาของเราไปเรื่อยๆครับพี่ เพราะว่าเก็บเก็บทุกคํำติชมมาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แครัพัฒนาตัวเองตอนนี้เรื่อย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 เรื่อ